สวัสดี มื้อลาพักร้อนจ้า มื้อนี้ก็สิมานำเสนอ สินค้าที่เฮาขาย 320 บาท เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง 320 บาท กินกับส้มบักหุ่ง อันนี้ก็เป็นมื้อลาพักร้อนเนาะ หยุด อย่าสิถามว่าไปไส พักผ่อนจ้า หยุดเสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคารลาพักร้อน 4 มื้อข่อยเบิ่งแต่ซีรีส์เกาหลีหลายพี่น้อง ฮ้องไห้ ย้านความดันขึ้น ข่อยก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ความดันข่อยสิขึ้น ข่อยนอนเบิ่งซีรีส์เกาหลีหลาย วันหยุดนี่ผ่านไปเร็วเสมอ นี่แหละ มื้ออื่นข่อยก็ไปเฮ็ดงานแล้ว จะแม่นข่อย เวลาข่อยหิวข่อยเฮ็ดหลายหลาย